ขอสุภมงคล ความดีความงามทั้งหลายทั้งปวง จงบังเกิดมี แก่ศรัทธาสาธุชน ผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน โอกาสนี้ จะขอประชาสัมพันธ์ ให้ทราบทั่วกัน ว่าวัดป่าเลไล อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จะมีการ ระดมทุน เพื่อสนับสนุน การศึกษา ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม เวลา บ่ายสามโมง เพื่อระดมทุน ส่งเสริม การศึกษา ของ คณะสงฆ์ และของประชาชน โดยทั่วไป ซึ่งถือว่าการศึกษานั้น เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่า ทุกคน ทุกชีวิตที่เกิดมา บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นต้นหมากรากไม้ ต่างก็มีความปรารถนา อย่างเดียวกัน คือปรารถนาเพื่อจะอยู่รอด และปลอดภัย ตลอดไป พูดอย่างง่ายๆว่า ทุกชีวิต ต่างปรารถนาที่จะ ไม่ตาย ด้วยกันดังนั้น แต่ที่ตายกันไปนั้น เป็นภาวะจำยอม แต่ความปรารถนาความหวัง ของทุกชีวิตที่เกิดมา ก็เพื่อจะไม่ตายกัน จึงต้องมีกระบวนการเรียนรู้ เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางนั้น ที่เราเรียกกันว่าการศึกษา การศึกษาก็คือกระบวนการเรียนรู้ เพื่อความอยู่รอด และปลอดภัย จึงเป็นเรื่องที่ควรจะช่วยกัน ส่งเสริม สนับสนุน เพื่อให้ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ได้ดำเนินไป ตามจุดหมายปลายทาง ที่ต้องการ การศึกษา เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็ขอให้เราคิดว่า การศึกษา พาให้ ได้ความคิด นำชีวิตก้าวหน้า อย่าสงสัย ศึกษามาก เห็นทาง ได้กว้างไกล จงสนใจ แสวงหา วิชาการ เรื่องการศึกษาการแสวงหาความรู้วิชาการ เป็นเรื่องจำเป็น เพราะทุกชีวิต ต่างปรารถนา ที่จะอยู่รอดปลอดภัย ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว สิกขาหรือศึกษา อย่างที่พูดไป ก็หมายถึงกระบวนการเรียนรู้ เพื่อความอยู่รอด ปลอดภัย นั่นก็ ทุกชีวิต จะต้องมีกระบวนการเรียนรู้กันไป ตามธรรมชาติ คนก็มีกระบวนการเรียนรู้ ตามแบบของคน สิงสาราสัตว์ ก็มีกระบวนการเรียนรู้ ตามประสาสิงสาราสัตว์ ต้นไม้ ใบหญ้า ต่างก็มีกระบวนการเรียนรู้ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย ของตนของตน ด้วยกันดังนั้น เพราะฉะนั้น เรื่องศึกษาจึงเป็นเรื่อง จำเป็น สำหรับทุกชีวิตที่เกิดมา บนโลก ใบนี้ จึงต้องมีกระบวนการศึกษากระบวนการเรียนรู้กัน ตามธรรมชาติ ที่ได้กล่าวไว้แล้ว วัดป่าเลไล เป็นสถานที่ ศึกษา ให้วิชาความรู้ แก่ พระสงฆ์องค์เณร และบุคคล ทั่วๆไป การที่จะจัดการ ดำเนินการศึกษาให้เป็นไปได้ ก็จำเป็นจะต้องมีทุนทรัพย์ สนับสนุนส่งเสริม ทุนทรัพย์ ก็จะต้องอาศัย ศรัทธา ของญาติโยมสาธุชน โดยทั่วๆไป เพราะฉะนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบทั่วกัน ว่าวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้ ที่วัดป่าเลไล ก็จะระดมทุน เพื่อสนับสนุนส่งเสริม การศึกษา ของพระสงฆ์องค์เณร และบุคคล ทั่วไป เพราะว่า จะจัดการ ให้เป็นไป ด้วยดีได้ ก็ต้องอาศัยเงินทุน จึงได้ กำหนดการที่จะทอดผ้าป่า เพื่อระดมทุนมาสนับสนุนการศึกษาดังกล่าว ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้ ตั้งแต่เวลา บ่ายสามโมงเย็น เป็นต้นไป จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ช่วยกัน ช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนการศึกษา ได้บุญมาก ให้การศึกษาสนับสนุนการศึกษา ก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมะเป็นทาน บรรดาทานที่ให้ให้ ทุกเรื่อง ก็เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น แต่ทานที่ ให้แล้ว มีผลเลิศมีผลประเสริฐ ชนะการให้ ทุกอย่าง ก็คือการให้ ธรรมทาน ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไปว่าสัพพทานัง ธรรมทานังสัพพทานัง ชินาติ การให้ สติปัญญาให้ธรรมะ เป็นทาน ชนะ การให้ทั้งปวง งานการให้ธรรมะเป็นทานให้วิชาความรู้ จึงถือว่าเป็นทานอันเลิศ เป็นทานอันประเสริฐ ผู้ประพฤติปฏิบัติ เมื่อให้สิ่งประเสริฐ ให้สิ่งที่เลิศ ก็จะมีพลาอานิสงส์ให้ได้สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่เลิศ เช่นเดียวกัน เพราะการให้ทานเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ก็จะต้องมีผล ปลูกข้าว ผลออกมาก็เป็นข้าว ปลูกมะม่วงปลูกขนุนผลออกมาก็เป็นมะม่วงเป็นขนุน เราปลูกต้นธรรมะ ผลก็ออกมา เป็นธรรมะ อย่างที่พระพุทธองค์ตรัสว่า หว่านพืชเช่นใด ก็ได้ผลเช่นนั้น หว่านข้าวก็ได้ผลเป็นข้าว ให้วิชาความรู้ให้สิ่งที่เลิศ ก็ได้ผลเป็นวิชาความรู้ ได้ผลที่เลิศ เช่นเดียวกัน เพราะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบทั่วกัน ว่าวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ จะมีการระดมทุนทอดผ้าป่าเพื่อส่งเสริม การศึกษา ของคณะสงฆ์และประชาชนโดยทั่วไป ได้ทราบข่าวแล้วก็ขอให้ มาช่วยกัน เพราะว่าผ้าป่า สนับสนุนส่งเสริมการศึกษาเนี่ย เป็นทานอันเลิศอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว ข้อนี้พระพุทธองค์ก็รับรองไว้ อย่างพระบาลีจึงได้อ้างไว้แล้วแต่ต้นว่าสัพพทานัง ธรรมทานังชินาติ การให้วิชาความรู้ให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขออำนวยอวยพร ล่วงหน้า ให้ผู้มีศรัทธา ที่จะร่วมทอดผ้าป่า ในคราวนี้ ประสบแต่สิ่งที่ดีที่งาม ตลอดไป ขอ จบคำเชิญชวนเพียงแค่นี้ ขอสวัสดีทุกท่านทุกคน เทอญ